สองใช่ไหม
จานเดียว
อาจารย์เดียวแปดสิบบาทโอเคใช้จานเนาะโอเคที่ที่สองเนอะ บ่อยากได้ยังเพิ่มไหมหมอ บอกเนาะ สวัสดีค่ะ
แปดสิบแล้วค่ะ
อะไรคือตำน้องแดงคะขอบคุณเส้นใหญ่ อีสานเขาเรียก
กองกระถาแปดสิบของเขาอ่ะเขาจะสแกน
สแกนนะคะเดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้เลยแต่อย่านานนะเดี๋ยวมันจะเซ็ง หมายถึงส้มตำเซ็ง
อืม
โอ้ยร้อน ห้าสิบบาทนะ แต่มันร้อนมากแต่ก็สดอยู่เด็ดใหม่นะ มันจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าเอาน้ำตาล ส้มผัก ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะโทษทีนะวุ่นวุ่น ขอบคุณค่ะส่วนมากจะเป็นคำถามเดิมๆตลาดรถไฟอุดรธานีนะขายอยู่ที่นี่นะ ห้าโมงนะห้าโมงเย็นหลักๆนะถ้าขยันมาก็ บ่ายสามบ่ายสี่มาจากร้าน แต่ช่วงนี้กลับเช้าทุกวันเลย งานมันเยอะเมื่อวานนี้ไม่มีแล้วก็
อ๋อเหรอ
ลำบากใจมากต้องยกเลิกออเดอร์
โอ้
มะละกอน้อยไปไหมเมื่อวานนี้นางรำซื้อซื้อมะละกอตุนไว้นะนางรำค่อยค่อยเสียดายตังค์มากเมื่อคืนนี้มะละกอมันหมดเป็นเป็นลูกไว้เพราะอาจจะสับเอา เสียดายเสียดายลูกค้าลูกค้าอย่าง ต้องเอาแตงไปให้เมื่อคืนนี้ตำแตงแทน
อืม
เราตำเครื่องแล้วเราก็คนหลายคนบอกว่าอยากมีสูตรทำไมลูกค้าชอบจังเลยมะละกอกรอบนี่ไง เติมไปแล้วจานมันจะฟูครับนี่เห็นไหม สวยเลยเห็นไหมน่ากินไหม ตำยำไปด้วย พ่อค้าเติมคำว่าเติมคือมะละกอปัดลงไปเห็นไหม ทำให้จานฟู การจัดจานสำคัญรสชาติอันดับหนึ่งนะแต่ละร้านนะ เห็นไหมน่ากินไหม
น่ากินครับ
ตำยำในเวลาเดียวกันเห็นไหม
เคยมากินไหม เคยมาไหม
เคยไหม
อ๋อเขาเคยเขาเคยมาแล้ว
เนี่ย ตำยำในเวลาเดียวกันครับมันจะเป็นแบบนี้
ตำยำ
กุ้งสดกุ้งสด โอ้ยห่อนบอกครับเลย อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดแล้วคิดดู
ยี่สิบเจ็ด
ดวงไฟสปอตไลท์กี่ดวงทอดไก่อีกอากาศไม่ได้เทอีกเธอ
อ่า ทอดไก่อีก สามสิบพอดี
น่าจะยี่สิบห้าไหมยี่สิบสี่ไหมอยู่ตรงนี้
ยี่สิบสี่ได้ไงมันจะลดลงได้ไงมันก็ต้องมีแต่เพิ่มขึ้นเลย
พัดลมก็ช่วยไม่ได้ <laughs>
<laughs> มันประมาณสามสิบ
แต่ก็ต้องอดทนนะนี่อดทนมาก นี่เลยเป็นแปดสิบห้าบาทนะคะเสร็จประมาณห้าหกนาทีแล้ว
โอเค
ด้องแดงนะพ่อค้าใส่เป็นถ้วยเลยสิบห้าบาทที่ร้านน่ะได้เก็บไว้
ครับ
เดินกินได้จุใจเลย กินง่าย
กินกับแก้ม
เป็นกับแป้งมันเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า
อ๋อ
เส้นข้าวปุ้นน่ะที่บีบ
พูดเส้นใหญ่
ใช่เขาสิงคโปร์ไหมผสมกัน แปดสิบห้าบาท สวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีค่ะ เพราะหัวใจรัวๆมาให้หน่อยวันนี้ขอสองล้านด้วย
อ่าฮะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเสียงแหบ หุยสู้ชีวิตมากถึงเก้าโมงเช้าไลฟ์ใช่
เช้าอ่ะ ป้าอยู่ได้ไง
ไลฟ์ยาวนานถึงเก้าโมงเช้าเพื่ออะไรหนึ่งล้านหัวใจนะนะครับถ้ารักก้องศรัณย์สองล้านได้ไหมวันนี้
โอ้โห อ่า สองล้าน สองล้านดวง
มันมันเปิดการมองเห็นเพราะคนละหัวใจนะนะครับ วานวานเป็นแฟน ขอสอง
เยอะมาก
ห้าแสนก็ยังได้แป๊บเดียว
อ่า
ห้าแสนไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงเลยห้าแสนแล้ว
โอ้โห
แต่ช่วงดึกๆคนนอน มันก็เลยได้ได้อีกครึ่งล้าน
คนชอบดูเจ้า
ยากมาก
เจ้าก็ร้องเพลงเขาฟัง
ร้องเพลงด้วยแล้วก็เล่า
<laughs> เต้นด้วย
เรื่องดราม่า
ได้ยังอ๋อนี่
กุ้งสดนะเล่าเรื่องดราม่าเล่าเรื่องปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุม้มาเรื่องเสียง
โอ
มีคนจะเอาปู่อ่า ปู่นาคราชมาให้นางรำอยู่ไหนล่ะ เหมือนอารมณ์พ่อค้าเจอที่สัมผัสเหมือนผีจ้างหนังเลย
อ๋อ
เหมือนฉากตำตัวเงินตัวทองชนเอารถเหยียบ
อืมตัวใหญ่ไหม
เข้าไปหมู่บ้านถามเขาไม่รู้แต่รู้จักวัดป่าเทพิทักษ์
อืม
พอบอกว่าชี้ไปทางนู้นไม่ใช่ก้องศรัณย์มีความรู้สึกว่ามาดูดัวเงินตัวทองก่อน
อืม
หาย ตรงนั้น location ไม่มีต้นไม้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีคน
เออ
มองอีกทีไม่มีหมู่บ้านเธอ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเด้อ
เออ
วนสามสี่รอบกว่าจะไปเจอวัดอยู่ปากทางนี่
อ๋อ อืม
ขับหลายกิโลมาก วัดป่าเทพิทักษ์
วัด
หมอลำมักไปแอนอรดีชอบไป
อ๋อ
แล้วเสียงไม่มีด้วยนะแอนอรดีเพราะว่าคนเล่นเล่นคุณใสใส่
อ๋อ
จนบอกปู่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ไปถวายเสียงเหมือนกันแอนอรดี เขาออกรายการสามแซ่บ
อืมฮึ
เขาเล่าถึงเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อ
หมอลำไปหลายไปถวายเสียง
เอาไว้เสียง
ไปเป็นเมืองแม่เมืองพ่อเขา คำชะโนดสองส่วนน้อยจะรู้ ส่วนมากก็จะเป็นคำชะโนดหนึ่งนะคะ ไม่ห่างไกลกันยี่สิบกิโล
อ๋อ
อันนี้มันมันเป็นเมืองแม่เมืองพ่อเขา
ครับ เจ้าอาวาสเดียวกันนะ
เจ้าอาวาสไม่
คนละที่
อันนี้พระราชาวรี
อ๋อ
พูดถึงเรื่องเนี้ย จนกว่าได้หนึ่งล้าน เออพูด
<chuckles>
ไม่ได้แต่งเรื่องแต่เป็นสิ่งที่ลี้ลับจริงๆ โทรศัพท์พังด้วยนะ
อืม
ขาดการติดต่อ
ครับ
ทุกอย่างเลย